อุ้ม-ลักขณาลุยสายมูเต็มตัวส่งต่อความปังผ่านเครื่องประดับ LUCKKANA จากแรงศรัทธาเทพสู่เส้นทางสายมูเต็มตัวสำหรับสาวอุ้ม-ลักขณาวัฒนวงศ์สิริเจ้าของแบรนด์ LUCKKANA ลักขณาเครื่องประดับสายมูดีไซน์สวยหรูหราใส่แล้วออร่าจับได้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักพระแม่ ซึ่งก่อนที่จะมาทำธุรกิจด้านนี้ สาวอุ้มได้เผยจุดเริ่มต้นให้ฟังว่า แรงบันดาลใจของอุ้มเกิดจากความศรัทธาองค์พระพิฆเนศมาก และช่วงหลังอุ้มได้เจอกับเหตุการณ์หลายๆเรื่อง จนทำให้ได้มารู้จักพระแม่ปรัชยังกีราเทวี พระแม่อุมาพระแม่ลักษมี พระแม่กาลี ซึ่งเป็นองค์หลักที่เราบูชาในตอนนี้ เดิมทีอุ้มเชื่อเรื่องสายมูมาก่อนอยู่แล้ว แต่อาจจะยังไม่มีใครรู้เท่าไหร่ และเรายังชอบเครื่องประดับสายมู สร้อยแหวนกำไล ข้อมือที่ไหนที่ว่าดีเราก็ไปบูชามาใส่หมด จนมาคิดว่าทำไมเราไม่ทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์นี้ขึ้นมา รวมทั้งอยากที่จะเผยแผ่บารมีท่านให้กับคนอื่นๆ ได้รู้จักผ่านเครื่องประดับในราคาที่จับต้องได้และสามารถนำไปใส่ได้ในทุกวัย ซึ่งเครื่องประดับทุกชิ้นของ LUCKKANA ลักขณาได้ผ่านการทำพิธีบวงสรวงมาหมดแล้วค่ะ ส่วนสินค้าของแบรนด์ลักขณาชิ้นแรกจะเป็นต่างหูเอียคลิปรูปดอกบัวมีทั้ง pink gold และ white gold เป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีอุ้มได้ดีไซน์ออกมาเพื่อให้คนที่ไม่ได้เจาะหูสามารถใส่ได้ด้วย รุ่นที่2จะเป็นต่างหูรูปตรีศูลสีทองตัดกับจิวเวลรี่สีแดง เป็นอาวุธของพระแม่อุมาเทวีตามความเชื่อจะสามารถป้องกันสิ่งไม่ดี จะเสริมเรื่องความเมตตา ความรักและความสำเร็จค่ะนอกจากต่างหูแล้วก็จะมีกำไลพระแม่ลักษมี ซึ่งดีไซน์ออกมาเป็นรูปดอกบัวมีทั้ง pink gold และ white gold เช่นกันกับต่างหู ใส่ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายหลายคนที่ได้ไปบูชาไปแล้วกลับมาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าปังมาก อีกหนึ่งอย่างที่อุ้ม อยากแนะนำก็คือน้ำหอมสำหรับบางคนที่ไม่สะดวกจุดกำยาน ก็สามารถบูชาน้ำหอมนำกลับไปฉีดหรือพรมที่องค์เทพได้ หรืออาจจะซื้อถวายและนำกลับมาฉีดตัวเพื่อให้เสริมสิริมงคล สร้างเสน่ห์ให้ตัวเองก็ได้เช่นกันค่ะ เครื่องประดับของแบรนด์ลักขณานอกจากจะช่วยเติมเต็มลุคให้สวยแล้วยังเสริมความมั่นใจให้กับผู้ใส่ เป็นอีกไอเทมที่ช่วยเสริมโชคด้านต่างๆทั้งเรื่องการงานการเงินความรักด้วยค่ะ ลักขณาวัฒนวงศ์สิริ เกิดวันที่ 5 เมษายน พ.ศ. 2526 ชื่อเล่นอุ้มเป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงหเสนี 2 และระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกการแสดงและกำกับการแสดงมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและระดับประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้บริหารระดับสูงหรือ The Connect มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ลักขณาเป็นบุตรสาวคนโต มีน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าหันษาจึงวิวัฒนวงศ์หรือนิวเคลียร์เป็นนักแสดงเช่นกันและเป็นอดีตนักร้องจากวง G20 และน้องชายอีกหนึ่งคนชื่อณัฐวัฒน์จึงวิวัฒนวงศ์หรือจูเนียร์ สมรสกับกฤษณะอมิตรศูนย์เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2561 และมีบุตร2คนเด็กหญิงภัควลัญชนอมิตรศูนย์ชื่อเล่นน้องดิสนีย์เกิดเมื่อวันที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2562 และการ์ตูนบุตรสาวบุญธรรมที่เกิดจากสามี ปัจจุบันเธอและสามีของเธอได้เลิกรากันสำหรับผู้ที่สนใจเครื่องประดับสายมูของอุ้มสามารถเข้าไปดูได้ทั้ง Facebook Line Shopping Instagram TikTok Shopee ตามชื่อเพจลักขณา Official และ Line @ลักขณาค่ะ